คุณคำรณชูเดชานะครับก็เดี๋ยวคุยกันนะครับสวัสดีครับคุณคำรณครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะคุณคำรณค่ะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ได้เห็นข่าวคราวที่เขามีการเคาะกันออกมาเรียบร้อยแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการกำหนดช่วงเวลาใหม่ว่าบ่าย 2ถึง5โมงเย็นเนี่ยอาจเดี๋ยวจะให้ทดลอง6เดือนในการจำหน่ายได้
ครับไอ้ตัวนี้ก็ ถ้ามองในมุมของคนที่ทำงานด้านสุขภาพนะครับ
ค่ะ
เราก็ถือว่าเราเสียแนวต้านสำคัญที่มันเป็นกำแพงต้านอยู่เขาเรียกว่าการควบคุมเรื่องเวลานี่เป็นการลดการเข้าถึง สำหรับนักดื่มหรือนักบริโภค
อืม
เพราะฉะนั้นการยกเลิก เมื่อบ่าย 2มันถึง5 โมงเย็นเนี่ยเราถือว่าอันนี้สูญเสียแนวต้านหรือว่าสูญเสียกำแพงที่สำคัญ
อืม
นั่นหมายความว่า ต่อไปช่วงเวลาดังกล่าวตั้งแต่ 11 โมงจนถึง เที่ยงคืนนี่
ค่ะ
คือช่วงเวลาที่ใครก็สามารถซื้อได้ซึ่งตรงนี้มันมีผลสำคัญตรงที่ว่า ทำให้ ร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆเนี่ยก็จะมียอดในการจำหน่ายเครื่องพวกนี้มากขึ้น
ค่ะ
อืม
ผู้บริโภคอาจจะไม่ได้ดื่มที่ร้านเพราะร้านอาจจะยังไม่เปิดแต่ว่าเป็นการซื้อกลับบ้านเพื่อจะต้องไปดื่มนี่มากขึ้นซึ่งตรงนี้ตัวเลขตรงนี้ผมเชื่อว่าจะทำให้ยอดของผู้บริโภคนี่สูงขึ้นครับ
แต่ว่าในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยเหมือนกันนะคะคุณคำรณว่าพอถึงช่วงเวลาบ่าย 2ถึง5โมงเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงที่เขาเพิ่งจะมาทานกันอ่ะก็บรันช์หรืออะไรใดๆต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะไปมีผลกับ การขายมันเป็นมีผลกับยอดขายถ้าเกิดไม่ได้เปิดขายในช่วงนั้นทีนี้ถ้าจะทดลอง6เดือนเนี่ยคุณคำรณคิดว่าเป็นยังไงคะกับระยะเวลาที่รัฐบาลกำหนดขึ้นมาค่ะ
ครับ คือมุมนักท่องเที่ยวเนี่ยผมว่าไม่น่าจะใช่ประเด็นเพราะว่า คือข้อมูลประจักษ์ของเราคือนักท่องเที่ยวที่มาเมืองไทยส่วนใหญ่นี่คือเรามาเพื่อ ท่องเที่ยวด้านศิลปวัฒนธรรมและธรรมชาติ
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงเวลาบ่าย 2นี่ถ้าเป็นผมเป็นคนภาคใต้นี่ เป็นนักท่องเที่ยวกำลังอยู่ทะเลซึ่งไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมาริงคนที่เขาจะมาริงผมว่าช่วงเวลาหัวค่ำ จนถึงกลางคืนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำหรับสถานบันเทิงเริงรมย์ต่างๆที่ได้ประโยชน์แต่ช่วงเวลาบ่าย 2จนถึง5 โมงเย็นคนที่ได้ประโยชน์ คือ discount store ต่างๆ
อืม
อืม
กับผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ยอดขายนี่ผมเชื่อว่าเพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนเราไป ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่
ก็ไม่ได้
ถ้าไปก่อน5 โมงนี่อยากซื้อแต่ซื้อไม่ได้นะ
ซื้อไม่ได้อือฮึ
ค่ะต้องรอ
ซื้อไม่ได้ก็อดวันนี้ไม่ได้ซื้อแล้ว
อืม
ก็แต่ต่อจากนี้ไปนี่ผมเชื่อว่าไอ้ช่วงเวลาตรงนี้มันไม่ใช่ช่วงเวลาสำหรับ ผับบาร์ที่ได้ประโยชน์คนที่ได้ประโยชน์คือซูเปอร์มาร์เก็ตกับ
อืม
อ๋อ
discount store ต่างๆที่ ที่ก็เป็นของเจ้าใหญ่ๆนี่ผมว่าตรงนี้เขาจะได้ประโยชน์มหาศาลครับ
ครับถ้าสมมุติว่าเรามองว่าดิสพวกตามร้านสะดวกซื้อต่างๆได้ประโยชน์ในเรื่องนี้มากกว่าสมมุติว่าคนเนี่ยซื้อกลับไปทานที่ไหนก็ตามซึ่งไม่ได้นั่งตามร้านอยู่แล้วเนื่องจากช่วงเวลาของร้านนั้นอาจจะไม่ใช่ถ้ามันเป็นสัดส่วนน้อยทีนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการที่เราเป็นห่วงเรื่องสุขภาพยังไงเพราะยังไงเขาก็ซื้อกลับไปกินบ้านต่อให้ซื้อตอนเย็นก็ซื้อกลับไปกินอยู่ดีมันก็อาจจะ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไงฮะ
มันเกี่ยวตรงที่ว่า
ครับ
เหมือนผมตั้งใจไป ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง
นะ
กำลังซื้อของอยู่หยิบเบียร์ไปหนึ่งขวดนี่ถ้าไม่ถึง5 โมงเขาไปขี่ให้นั่นหมายว่าวันนั้นผมไม่สามารถซื้อได้แล้ว
อ่า
เหมือนเป็นการ
อ๋
โอกาสที่จะไป
เปิดโอกาส
อมันโอเค
เอาจากไปกินนี่มันไม่มีแล้วมันต้องตั้งใจไปว่าต้องไปซื้อช่วง5 โมงเย็นไปแล้วซึ่งตรงนี้เราเรียกว่าในทางสุขภาพเราเรียกว่าลดการเข้าถึงลดผู้บริโภคที่จะ
อืม
บริโภคโดยไม่จำเป็นอะไรเงี้ยซึ่งในมุมมองสุขภาพในตรงนี้มันจะสวนทางกัน
ครับ อ
อืม
ว่าการขยายเวลาเนี่ยจะทำให้ผู้บริโภคนี่ก็ฟรีสไตล์มากขึ้นดื่มมากขึ้น
า คล้ายๆว่า
ซึ่งก็มีผลต่อสุขภาพเขา
ตอนแรกเข้าไปในร้านอาจจะตั้งใจซื้ออย่างอื่นแต่พอเห็นแบบเปิดขายได้อ่ะสักหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แน่นอนครับแน่นอนครับจากเมื่อก่อนมันติดเงื่อนไขถ้า
เออ
เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตจะเห็นว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะโดนตั้งหน้าเคาน์เตอร์ในเพียบเลยเพราะว่าโดนพนักงานเขาจะไม่คีย์ให้เพราะว่า ไอ้มันเป็นระบบ auto มันคีย์แล้วมันผิดกฎหมายก็จะไม่คีย์ก็จะยึดไว้
อืม
เพราะนั้นคุณต้องถ้าอยากซื้อเบียร์คุณต้องตั้งใจไปจริงๆแต่ประเภทที่ไปช้อปปิ้งแล้ว
อืม
เดินผ่าน shelf ไปเอารักลังเอารักขวดนี่ไม่ได้อะไรเงี้ย
อืมคือ
อืม
แต่ต่อไปมันจะทำได้ซึ่งตรงเนี้ยจะทำให้ผู้บริโภคหรือประชาชนเนี่ยเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากขึ้นซึ่งไอเนี้ยมันเป็นมุมกลับด้านสุขภาพว่าเมื่อเข้าถึงง่ายขึ้นเขาก็จะบริโภคมากขึ้นซึ่งตัวเลขวันนี้นี่
ที่
ที่ปีนี้เขา ก็32 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วซึ่งตัวเลขไม่ได้ลดลงนะมีเพิ่มขึ้นครับ
โอ้โอ้
อืมอันนั้นคือในมุมด้านสุขภาพทีนี้ถ้าเกิดในมองในมุมด้านเศรษฐกิจล่ะคะคุณคำรณมีข้อเสนอแนะยังไงสำหรับคนที่เขาอยากจะปลดล็อกว่าอยากจะขายให้ได้ตอนบ่าย2ถึง5โมงอะค่ะ
ครับ คือผมมองว่า คือกลุ่มที่มาเรียกร้องนี่เท่าที่ผมเห็นเสียงนี่ก็น่าจะเป็นผู้ประกอบการ
ค่ะ
ที่เกี่ยวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะมากกว่าแต่กลุ่มที่เป็นอยู่ด้านท่องเที่ยวนี่ผมว่า คือเงื่อนไขนี่ก็ปลดล็อกให้อยู่แล้วเช่นในโรงแรมอย่างนี้ก็ดื่มได้อยู่แล้ว
อืม
เท่าแต่ว่า ร้านค้าที่เป็นเช่นว่าร้านทั่วไปตั้งแต่ร้านข้าวต้มร้านขายข้าวแกงพวกนี้มันขายไม่ได้
อา ครับ
หรือผับบาร์อย่างเงี้ยขายไม่ได้ซึ่งผมก็ มองว่า เวลาที่นักท่องเที่ยวจะมา meeting จริงๆคือช่วงหัวค่ำสำหรับเมืองไทยนะผมว่านะซึ่งไอ้นี้ผมว่าเราน่าจะตรึงไว้แล้วก็ผมว่าไม่มีผลกระทบ มากมายหรอก เพราะยังไง คนมาเที่ยวบ้านเรานี่ไม่ได้นั่งอยู่ในผับมาเพื่อไปอยู่ในผับตลอดเวลาแต่ว่า หลังจากท่องเที่ยว ทางธรรมชาติอะไรแล้วนี่ตอนเย็นนี่ต้องมา meeting มีอะไรต่างๆเหล่านี้ผมว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับ
อืม
อ๋องั้นก็เห็นด้วยกับที่ขยายเวลานั่งดื่มมากกว่าใช่ไหมคะคุณคำรณ
ก็ผมว่าตัวนั้นที่รัฐบาลให้แต่ผมว่ายืดหยุ่นก็เหมาะสมแล้วที่ยืดหยุ่นไปให้อีก1 ชั่วโมงเนี่ยผมว่านั้นก็ถือเป็นการยืดหยุ่นเพราะว่าถ้าจะเอาตามเงื่อนไขว่า ห้ามขายเท่าไหร่ต้องหยุดดื่มเท่านั้นอันนี้ผมว่ามันในความเป็นจริงมันทำไม่ได้
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลยืดหยุ่นว่าให้นั่งดีเลย์อีกหนึ่งชั่วโมงนี่อันนี้ผมว่าก็ถือว่ายืดหยุ่นแล้ว
อืมตอนนี้มัน
คือประเด็นห้ามดื่มนี่ประเด็นห้ามดื่มมันยิ่งเป็นกฎหมายเก่านานแล้วแต่ว่าในอดีตนี่กระทรวงสาธารณสุขหรือเจ้าหน้าที่นี่ไม่เคยบังคับใช้ข้อนี้
อืม
อืมครับ
ไม่เคยพูดถึงผู้นั้นไม่เคยพูดถึงเรื่องว่าเวลาห้ามดื่มกับห้ามขายนี่มันล้อกัน แต่เมื่อก่อนเราพูดแต่เวลาห้ามขายอย่างเดียว
อืมค่ะ
อืม ครับและในลักษณะของการลองประมวลผลอีกทีหนึ่งช่วง6เดือนหลังจากนี้เนี่ยคุณคำรณคิดว่ามันน่าจะเห็นตัวเลขอะไรที่เพิ่มขึ้นและลดลงบ้างครับจากที่เราคาดการไว้จำนวนผู้เสพอ่านเอ้ยจำนวนผู้ดื่มเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นแหละแต่ว่าอุบัติเหตุ หรือว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจที่คาดหมายไว้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญได้จริงไหมเท่าที่เราคาดการณ์จาก6เดือนกับสถิติที่เราเคยติดตามมาก่อนหน้านี้ฮะ
คือตัวขยายเวลาให้เปิดให้เพิ่มให้ซื้อนี่ผมว่านี่ก็มีผลต่อการขายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วอันนี้ตัวเลขผมคิดว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นแน่นอน
ครับ อ่า
คือ เราอยากคิดว่า3 ชั่วโมงคือบ่าย 2 3 4 5เนี่ยแต่ผมเชื่อว่าตัวเลขตรงนี้จะเพิ่มขึ้นส่วนตัวเลข ตัวอื่นๆอุบัติเหตุผมว่านี่ก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงแต่ผมไม่ได้กังวลตรงนั้นมากนัก
ครับ
เพราะว่าตัวเลข อุบัติเหตุที่เสี่ยงมากก็คือตอนนั้นรัฐบาลจะเปิด24 ชั่วโมงนะพวกนี้ที่หล
อืมั
งโต้รุ่งไปถึงตี 4อะไรพวกนี้ไอ้ตัวนี้เป็นตัวเลขที่เราห่วงเพราะว่า
อ่าครับ
ถ้าเปิดให้นั่งดื่มได้ถึงตี 4หรือว่า24 ชั่วโมงนี่ทำให้ นักดื่มดื่มหนักครับ
อืมอืมแล้ว
แต่ว่าตัวเลขถึงเที่ยงคืนนี่ผมว่าก็ต้องประเมินดูแต่ผมว่าตัวเลขอุบัติเหตุก็น่าจะไม
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญอืม
่มีนัยสำคัญแต่ว่าตัวเลขการขายเนี่ยผมว่ามีนัยสำคัญครับ
ครับแต่ในเมื่อที่จะปลดล็อกแบบนี้แล้วเนี่ยเอาละในความเป็นห่วงของคุณคำรณก็เชื่อว่ายังเป็นห่วงอยู่แหละมีคำแนะนำอะไรที่จะเพิ่มเติมไปไหมฮะว่าในเมื่อจะเป็นแบบนี้แล้วจะปลดล็อกช่วง2เวลาแบบนี้แล้วเนี่ย จะเป็นโซนนิ่งไหมหรือว่าจะใช้เหมือนกันหมดหรือยังไงฮะ
ผมว่าเรื่องโซนนิ่งก็ควรทำนะผมก็สนับสนุนให้ทำโซนนิ่งในเขตพิเศษ ที่เราคิดว่าเป็นเขตพิเศษในด้านท่องเที่ยวอ่ะ ที
อืม่
อันนี้เป็นโซนซึ่งรัฐบาลก็ทำตัวอย่างไว้แล้วอันนี้ผมว่าเอาตัวเลขมาดูว่าที่รัฐบาลเคยทำไว้4โซน4พื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองผมว่า รัฐบาลเองต้องทำเชิงรุกในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายแล้วการสร้างวินัย ในเรื่องของพฤติกรรมการดื่มไม่ขับเนี่ยผมว่านี่ต้องเด็ดขาด
อืม
อืม
ค่ะ
คือผมว่าการสร้างวินัยและการทำเรื่องนี้นี่มันเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ
อืม
ที่คนไทยต้องมีความตระหนักต่อสังคมว่าเฮ้ยฉันไปดื่มวันนี้ฉันต้องนั่งรถสาธารณะนะ
อือหือ
ค่ะ
ฉันต้องนั่งต้องมีคนขับไปนะอะไรเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมัน เป็นประเด็นที่คนไทยยังมีพฤติกรรมพวกนี้น้อย
อืม
อย่างความรับผิดชอบในต่อความสูญเสียที่อาจจะเกิดนี่ตรงนี้ที่เป็นเรื่องใหญ่ที่เราก็ยังพูดกันน้อยสื่อสารกันน้อยทั้งภาครณรงค์ก็ดีแล้วก็ภาคบังคับใช้กฎหมายก็ดี
อืมเดี๋ยวหลังจากนี้คุณคำรณจะมีการสื่อสารไปกับผู้ว่าราชการหรือว่าผู้นำท้องถิ่นไหมคะเพราะว่าเดี๋ยวรัฐบาลเขาก็จะมีการสื่อสารกับบุคคลเหล่านี้เพื่อที่จะได้เป็นการเก็บข้อมูลทั้งเชิงบวกเชิงลบอะค่ะ6เดือนหลังจากนี้ค่ะ
ก็เครือข่ายด้านสุขภาพแอลกอฮอล์ก็ตามเรื่องนี้อยู่ครับพี่
ค่ะ
ก็คิดว่า
อืม
ก็คงจะขับเคลื่อนเรื่องนี้เฝ้าระวัง แล้วก็คงจะมีมาตรการเสนอต่อรัฐบาลด้วยนะครับผม
ครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเราหวังว่าจะได้เห็นตัวเลขเปรียบเทียบเพื่อที่จะได้มีการนำเสนอให้เห็นเป็นภาพอย่างชัดเจนนะคะคุณคำรณเผื่อ
ครับครับครับ
บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ทราบว่า เอ๊ะทำไมถึงค้านอยู่นั่นแหละมันจะมีแต่หลักการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้มีเป็นตัวเลขมายืนยันเลยว่าก่อนและหลังที่มีการปรับแล้วเนี่ย6เดือนเนี้ยมันมีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมบ้างเนาะ
อืม
ครับผมอันนี้มีอยู่แล้วเพราะว่ายอดขายผู้บริโภคเดี๋ยวเขาแถลงในไตรมาสต่อไปนี่
ได้
ยอดขาย <laughs> ยอดขายกับยอดอุบัติเหตุหรือว่ายอดที่มันจะเกิดขึ้นทั้งในมุมสุขภาพหรือว่าจะเป็นในทุกๆมิติอะค่ะคุณคำรณค่ะ
<laughs> ยอดขาย ค่ะมันจะสัมพันธ์เพราะยอดเมื่อเราบริโภคแอลกอฮอล์มากขึ้นนี่ผลที่เกิดทันทีทันใดคืออุบัติเหตุแต่ว่าผลที่เราเป็นห่วงคือระยะกลางกับระยะยาวก็คือ
ค่ะ
บั่นทอนเรื่องสุขภาพที่มันจะเป็นผลที่ไม่ได้เกิดทันทีแต่ว่ามันสามารถโยงได้ว่าการที่เราดื่มเหล้ามากดื่มเบียร์มากเนี่ยก็มีผล
อืม
ต่อคุณภาพชีวิตคุณอยู่แล้ว
ระยะเวลา6เดือนที่รัฐบาลกำหนดนี่คุณคำรณคิดว่าเหมาะสมไหมคะ
ก็ผมว่าก็กระชับดีเหมาะกับสถานการณ์รัฐบาลด้วยเพราะว่าเดี๋ยวรัฐบาลใหม่มาก็เราก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงเนี่ยครับผม
<laughs> เดี๋ยวผมถามอีกนิดนึงเลยต่อเลยสมมุติว่ามันมีการทดลองเนี่ยสมมติใช้คำว่าเป็นทดลอง6เดือนเนี่ยเมื่อมันมีการปลดล็อกไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถเอากลับมาใหม่ได้ไหมความยากที่ตอนปลดล็อกกับตอนเอากลับมาใช้ต่างกันไหม
ได้ครับ ได้ครับได้ครับไม่ยากครับเพราะ ว่า กฎหมายใหม่ตัวที่แก้มันมีชั้นพรบแต่มันมี
ครับ
เขาเรียกว่ามีติ่งลูกเราเรียกว่าเป็นการเซ็นเช็คเปล่าไว้อะเช็คเปล่าไว้ให้อยู่ที่คณะกรรมการชาติเป็นคนพิจารณา
อื ม
เพราะว่าในสภานี่เราเปิดช่องว่างไว้ว่าเงื่อนไขต่างๆในการจะกำหนดนี่ให้เป็นไปตามประกาศของคณะกรรมการชาติ
อืม
เพราะว่าสภาก็ไม่สามารถกำหนดตายตัวได้ว่าสถานการณ์ในวันข้างหน้าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เขาจะภาษากฎหมายเราเรียกว่าเซ็นเช็คเปล่าไว้ให้
อ
อื
ครับ
ืมเออ
ม
เพราะฉะนั้นมันสามารถเอากลับมาได้หรือว่าเพิ่มมาตรการที่เข้มข้นขึ้นได้หรือยืดหยุ่นลงได้อะไรเนี้ย
เอออ่ะ ก็ค่อยว่ากันอีกทีค่อยปรับกันไปตามอืม
ครับเหมือนบางตัวที่กำลังจะออกมาเนี่ยเหมือนนะตอนนั้น ผมก็ต่อต้านเรื่องตู้อัตโนมัติอะไรเงี้ย อันนี้กฎหมายใหม่มานี่มันให้ขายได้แต่มีเงื่อนไขที่เราก็ไม่รู้ว่าคณะกรรมการชาติหรือว่าคณะกรรมการที่จะ
อืม
พิจารณานี่จะมีเงื่อนไขแบบไหนอะไรเนี่ย
ครับ
อืม
ครับเอาละครับ
ครับมันทำได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับคุณคำรณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ